ไม่เท่าไหร่ ไข่ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ ฮะ
5,000
โอ้5,000
เออได้ในมือเจ้านี่พอดีเลย
โอ้ย แพงหลาย
เอาวะ
บ่แพง
ซื้อซอยหนึ่งวันนี่เนาะ ถ่ายก็ถ่าย จ้าขึ้นไปแล้วกับพัวจ้าขึ้นไปเมียสั่งอารมณ์เลย
ครับผมก็ต้องบอกว่าแพงไปอย่างนั้นแหละครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยผมก็ใจอ่อนอยู่ดีนะครับ ก็ซื้อมาจนได้นะครับเพราะว่าไม่มีอะไรอย่างอื่นทานแล้วนะครับ
อ๋อ
นะฮะ
ยังว่าคนเต็ม
เพราะว่านอกจากนี้ก็จะมีไก่ปิ้งนะครับมีปิ้งไก่แบบลาวก็อร่อยแซ่บ กินไปแล้วนะครับกินไปแล้วแล้วก็ไข่ต้มเนี่ยที่นี่โอ้โหทุกคนขายอย่างเดียวครับผมก็เลย ไม่มีแบบอื่นให้ขายเลยนะครับก็เลย สุดท้ายก็ต้องใจอ่อนซื้อมาจนได้นะครับนะเขาก็รู้ครับแม่ค้าก็รู้ว่ายังไง เดี๋ยวเราก็ต้องเสร็จเขาแน่ๆนะครับก็ซื้อมาเรียบร้อย ไข่พวกนี้เป็นไข่เครื่องนะครับบางคนสงสัยว่าเอาไข่ต้มมาเรียงๆไม่ใช่นะครับ ที่นี่มันไอ้แบบนี้เนี่ยทางอีสานทางลาวทางอะไรเนี่ยนิยมทานกันมากนะครับก็เป็น เรียกว่าของโปรดของผมอย่างหนึ่งนะครับ นะก็คือเขาจะเอาไข่นะครับที่ตอกนะครับมาแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเขาก็เอาไปปรุงเครื่องโดยมากก็จะใส่พริกไทยใส่อะไรเข้าไปนะครับตีให้เข้ากัน หลังจากนั้นเนี่ยก็ยัดใส่เข้าไปในไข่อีกทีนี่ฮะ
ก็เป็นไข่เครื่องนะครับก็
แล้วก็ไปนึ่งก่อน นะพอไปนึ่งเสร็จแล้วเนี่ย
เจาะมาแล้วก็ปรุงเครื่องแล้วก็ใส่กลับเข้าไปใหม่อีกทีครับ
ก็เอามา ย่างไฟอีกทีให้มันหอมนะครับข้างในก็จะมีปรุงรสเป็นพริกไทยเป็นอะไรอย่างนี้เรียบร้อยนะครับเจ้านี้ก็จะเจาะรูใหญ่หน่อยบางเจ้านี่เจาะรูเล็กมากเนี่ยแทบไม่เห็นเลยว่าเคยเป็นอะไรมาก่อนนะครับก็คือเหมือนกับไข่แทบจะเหมือนไข่ปกติ นี่ครับก็นั่งรถไปก็ ผ่านไปครับกำลังเดินทางไปเมืองสะหวันนะเขตนะครับในลาว นี่สังเกตที่เป็นดำๆเป็นคราบๆไม่ใช่อะไรครับพริกไทยนะฮะ พริกไทยอย่าตกใจว่าเป็นดินหรือเป็นอะไรเปื้อนนะครับเพื่อนผมเป็น คนกรุงเทพเขาไม่เคยทานแบบนี้ก็เคยอธิบายให้เขาฟังหนึ่งนี่ครับออกมาจะเป็นรูปร่างอย่างนี้เลยนะครับ พอเขายัดใส่กลับเข้าไปในเปลือกแล้วก็เอาไป นึ่งนะครับไปนึ่งจากนึ่งเสร็จแล้วสุกเป็นก้อนเอามาปิ้งไฟ นะครับให้มันหอมมีการกัดแล้วครับก็ข้างในจะเป็นสีเทาๆเนี่ยก็เพราะว่าพริกไทยนะครับ อร่อยครับก็ใครไปก็ลองทานนะครับที่เมืองลาวครับผม พบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ <laughs>